ธรรมชาติของบ้านสวนเฮาอันนี้คือป่าเห็ดนะคะ มื้อนี้อ่าพามาสำรวจเห็ดนั่นได้ออกดอกพี่น้องได้แค่หน่อยๆแต่ว่าให้เบิ่งว่าป่าไม้ธรรมชาติเฮาบ่ได้ปลูกเป็นป่าเก่าพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่เคยทำลายเพิ่นนะจังใบไม้นี่บ่เคยเผาพี่น้องปล่อยให้เพิ่นทับถมกันไปเรื่อยๆนี่ล่ะเห็ดเฮาออกที่ว่าปล่อยให้อ่าเห็ดบางดอกเฮาก็เอาไปได้เพิ่นก็ทับถมเป็นสปอร์กะสามารถเฮ็ดให้เห็ดออกหลายขึ้น ต้นหวายก็มีได้พี่น้องต้นหวายก็มีนะคะ อันนี้คืออ่าคุณสมบัติพายางเบิงเพราะว่าเห็นว่ามีเห็ดออกเลาะไล่ทางแล้ว เขาว่าเบิงทางในคุณสมบัติก็บ่เคลียร์หลายดอกพี่น้องเพราะว่ามันหนาใบไม้หนาหนานะคะยางเฉพาะหม่องที่เคยยางเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องเห็นบ่มื้อวานนี้มีสามสี่ดอกนี่อันนี้คือดอกกระเจียวพี่น้องควายเพิ่นสิเหยียบนะคะควายเพิ่นสิเหยียบเห็นบ่เฮาต้องเก็บซะก่อนนะพี่น้องเนาะดอกกระเจียวขาวพี่น้องเบิ่งแน่อุ้ยจนบารูดออกมานำแต่ว่าบอกให้แล้วเพิ่นมีเหงาอยู่แล้วพี่น้องเก็บซะก่อนนะคะเอาไปกับแจ่วกันพี่น้องมื้อนี้เนาะอ่าเก็บค่ะพี่น้องเห็นบ่เอออันนี้คือคันบ่เก็บพี่น้องทางลงของควายพี่น้องเพิ่นก็เหยียบคือเก่าเห็นบ่จังดอกนี้เพิ่นก็ดอกนี้เพิ่นก็จนเหยียบแล้วนะคะคันเฮาบ่เก็บเพิ่นก็สิเหยียบมุนซื่อๆพี่น้องคุณสมบัติก็เลยเก็บเพราะว่าเก็บแล้วปีนี้มันกับปีหน้าก็ออกอีกคือเก่าหรือว่าฝนมานี่ก็ได้คือเก่าพี่น้องมันเป็นมันมันมีอยู่แล้วมันมีเหงาอยู่แล้วพี่น้องเนาะอันนี้คือทางขึ้นลงของอ่าควายเฮาแต่ว่าเห็ดออกดีเด้พี่น้องนะตอนนี้ยังบ่ได้ออกพี่น้องฝนเพิ่งมาแค่สามเที่ยวนึงพี่น้องมาพ้อขวยกุจีสิลองเบิ่งบ่สิมีบ่หึ สิลองเบิ่งบ่พี่น้องบ่สิมีแมงจุจีบ่ ฮะมีบ่นี่ ว้ายคุณสมบัติก็บ่เคยเห็นเนาะเห็นแต่หมู่เขาเบิ่งว่ามีขวยกุจีมันจะต้องไปขุดลงมันบ่พี่น้องหรือจังไหนนี่เฮ้ยบ่มีฮู้แหม เออคุณสมบัติก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้องโอ้เอาไปเพิ่นจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะมีบ่ล่ะฮะ บ่แม่นสิมีอยู่บ่พี่น้องแมงกุจีแหม โอ้บ่เห็นหุ่งเอา มีบ่มีก็บ่สนละเอาไปไปซะเนาะพี่น้องอันนี้ขวยกุจีพี่น้องเบิ่งแหน่ขวยกุจีเขาว่าเอานานี่ออกเลยกะเฮาก็กลลงไปนี่มันสิมีตูมันว่าซั่นแต่ว่าหินเฮาแข็งพี่น้องเพราะว่าทางเส้นนี้ควายเฮาขึ้นลงมันก็สิมีเนาะเพราะว่าขวยกุจีก็คือขี้ควายแหละพี่น้องเนาะอ่ะปล่อยไปซะกลบ่กลเดี๋ยวสิพาเขาป่าเฮ็ดพี่น้อง อ่าอันนี้ก็เป็นไผ่ธรรมชาตินะพี่น้องเห็นบ่ต้นจิกเฮาต้นจิกใหญ่ลงท้ายเพิ่นกะมันเป็นโกนมาพี่น้องเออลมมาหรือว่าฝนมากะอ่าเฮ็ดให้โค่นได้หักได้พี่น้องอ่าต้นจิกใหญ่ค่ะต้นต้นจิกค่ะทุกคนอันนี้ต้นจิกเนาะเพิ่นก็หักไปตามกาลเวลาอ่ะปล่อยไปพี่น้องเอาไปเฮ็ดฟืนได้เด้นี่พี่น้องเออผู้ใดอยากเฮ็ดฟืนก็ได้เดี๋ยวบอกน้องนุ่งเขาเอาไปเฮ็ดฟืนนะพี่น้องอันนี้คือต้นจิกบ่พี่น้องคือต้นหยังล่ะเฮ้ออ่าปล่อยไปป่าเห็ดยางรอหาเห็ด อ่าอันนี้ก็เป็นอยู่ได้พี่น้องต้นอีหลอกคือกันนี่นี่เห็นบ่ต้นอีหลอกก็มีเด้อค่ะต้นใบม่วงไปที่นี่ต้นใบม่วงที่เอาไปกินกับแหนมเนืองกับอีหยังพี่น้องเห็นบ่กำลังสวยงามนะคะข้อแมนปลานี่แหละคือปลาใบม่วงทั้งหมดเลยนะคะคุณจะไปบ่ได้ไปทั้งทั้งผุนนะพี่น้องปลาใบม่วงเด้อต้นใบม่วงนี่ใบมันจะสวยงามนะคะเอาไปกินกับแหนมเนืองได้นะทุกคน ย่างมาป่านี่พี่น้องป่าใบม่วงนะเห็นบ่ต้นใบม่วงที่สูงๆนี่ต้นใบม่วงที่ว่ากินเอาไปกินกับแหนมเนืองหรือไปใส่ต้มปูต้มปลาแต่บัดที่นี่มาเบิ่งต้นนี้คือต้นหยังพี่น้องต้นไม้นี่คือต้นอ่าหมากม่วงป่าหมากม่วงป่าตอนนี้สุกก็ได้พี่น้องสุกแล้วก็หอมพร้อมเด้นี่เห็นบ่หอมหอมเด้พี่น้องดมเลยนะคะหอมนี่อันนี้นี่ หอมค่ะพี่น้องหอมแต่ว่าสิกินมันสิส้ม <laughs> นะคะแต่ว่าหอมนี่หอมค่ะอันนี้คือต้นปลาหมักม่วงปลาพี่น้องอ่าสุกแล้วค่ะตอนนี้ล้นแล้วนะคะหลายพร้อมเห็นบ่อ่าคุณสมบัติบ่กินแต่ว่าส้มพี่น้องอ่าแต่ว่าหวานบ่นี่ยังบ่ได้ซิมอยู่นะคะแต่ว่าซุเทื่อนี่ซิมเนี่ยมันส้มไหมพี่น้องก็เลยบ่ทันได้ซิมเดี๋ยวให้พ่อบ้านเอาไปซิมให้พ่อบ้านดีกว่าเนาะ มาเบิ่งอีหลอกพี่น้องกำลังกำลังเกิดนี่เห็นบ่อันนี้ก็คือผักอีหลอกเด้พี่น้องเด้อกำลังเกิดกำลังเกิดอีหลอกกะอ่าบ่หลายพี่น้องมาทันได้ฝนมาทันได้เด้งเนาะนี่จังดอกกระเจียวคือกันพี่น้องเห็นบ่เห็นดอกกระเจียวสวยบ่พี่น้องอันนี้คือเพิ่นสิเกิดก่อนตั้งแต่ช่วงฝนมารอบแรกเนาะฝนมาหลายรอบแล้วพี่น้องก็เลยเห็นให้อ่าดอกกระเจียวบางดอกก็แก่เต็มที่แล้วได้จนสิโรยแล้วก็มีนะพี่น้องเนาะอีหลอกค่ะอีน้องพี่น้องนี่ต้นนี้ผักอีหลอกดอกนี่สวยมากเลยนะคะทุกคนอันนี้คือผักอีหลอกเด้อพี่น้องเด้อแต่ดอกกระเจียวนี่เห็นบ่กำลังตะปูตะปีขึ้นนี่ สวยบ่พี่น้องอันนี้คือดอกกระเจียวดอกกระเจียวนี่หลายค่ะคุณสมบัติเห็นหลายดอกอยู่นะคะในเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติฝนมาดอกกระเจียวก็จะสวยงามเห็นบ่นี่ดอกกระเจียวนี่คือออกก่อนพี่น้องอ่าอันนี้ออกก่อนเนาะเริ่ม ดอกนี่กะบานหลายแล้วพี่น้องดอกกระเจียวนะคะดอกกระเจียวป่ามันสิออกเลาะๆทางพี่น้องเพิ่นก็อยากโชว์อยากโชว์เด้บ้านเฮาผู้ใดมาก็เหลียวเห็นก็สะออนได้ว่าอุ้ยคืองามแท้อันนี้ก็น่าจะเป็นอีหลอกบ่พี่น้องนี่กำลังสวยพี่น้องกำลังสวยได้ผลมากกะจังซี่ล่ะเห็นบ่นี่ต้นอีหลอกแต่ว่าเพิ่นหักบ่บ่สมบูรณ์ปานใดเด้นี่เบิ่งเนาะอ่าดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียวเห็นบ่นี่ นี่ดอกกระเจียวสวยมีหลายดอกเด้พี่น้องเห็นบ่ นี่เริ่มหลายแล้วนะคะ เริ่มหลายแล้วดอกอีหลอกพอที่นี่มาเบิ่งนี่ผักอีหลอกกะเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงนะพี่น้องที่เพิ่นเกิดเนาะอ่ะอันนี้เอาให้เบิ่งเห็นบ่ช่วงนี้ก็หลายนี่อันนี้ก็แม่นเด้ผักอีหลอกพี่น้องเห็นบ่จุ่มนี้หลายต่อพาพี่น้องจุ่มนี้ผักอีหลอกเบิ่งแน่ อ่าเห็นบ่นี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มผักอีหลอกเขาบ่ได้ปลูกพี่น้องเกิดตามธรรมชาตินะคะเกิดตามธรรมชาติเนาะคันฝนมานี่เฮ็ดมา สวนเฮานี่บอกเลยว่าธรรมชาติอีหลีพี่น้องใส่เดือนนี่ก็จะเป็นหลายเลยนะก็เบิ่งได้ใบไม้เฮาบ่ได้เผาอีหล่ะพี่น้องความสมบูรณ์เบิ่งดอกดอกอีหลอกแน่ เบิ่งผักอีหลอกแล้วก็มาเบิ่งเห็ดพี่น้องเฮายังบ่ทันได้เก็บเด้อเฮาสิปล่อยไปก่อนเพราะว่าเพิ่นยังมีโอกาสที่จะบานได้อีกบานนี่ดอกนี่พอป่นได้พี่น้องป่นใส่หยังก็แซ่บเฮ็ดแจ่วตำแจ่วอ่าดอกเห็ดพี่น้องตำแจ่วเห็ดไข่เนาะ บ่ทันได้เก็บค่ะไว้ซะก่อน ออกมาจากเห็ดไข่ตรงนั้นแล้วก็ดอกผักอ่าอีลอกกะหลายพี่น้องเนาะอยู่ในป่าเฮามีผักอีลอกมาเบิ่งเห็ดเฮาพี่น้องอันนี้เอิ้นเห็ดน้ำหมากก็ออกคือกันพี่น้องเห็นบ่นี่นี่สองดอกแต่คุณสมบัติสิบ่เก็บสิปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปเพราะว่าเห็ดบ้านสวนเฮานี่บอกเลยว่าเห็ดกลุ่มนี้สิบ่ออกหลายพี่น้องมีออกหลายคือเห็ดไข่เห็ดไข่นี่ก็คือบอกแก่มาเฮาก็บ่เก็บก็ปล่อยให้เพิ่นเป็นสปอร์เห็ดดอกอ่าน้ำหมากนี่ก็บ่เก็บพี่น้องเพิ่นเป็นสปอร์ช่วงนี้ก็เริ่มออกหลายแล้วตามที่คุณสมบัติเบิ่งนี่คือป่าธรรมชาติบ้านสวนเฮาต้นไม้ก็ใหญ่พี่น้องนะคะเอาให้เบิ่งเนาะอ่ะเข้าบ้านเฮาพอดีพี่น้องอันนี้เอาว่าให้เบิ่งว่ามื้อนี้สำรวจป่าสรุปแล้วเห็ดไข่ก็ออกบ่ทันหลายพี่น้องเห็นดอกเดียวนั่นล่ะนะเห็ดน้ำหมากก็มีแล้วก็อีลอกก็ออกหลายแล้วนะพี่น้องเนาะอ่ะธรรมชาติค่ะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดละค่ะมื้อนี้